ไปครับ ตอนนี้ฝนตก ไปดูว่าโบเซียนทำอะไรกันอยู่นะครับ โอ้ย ทาง เซียนทำอะไรอยู่เซียน
ในเกมครับ
เซียนมาเล่นเกมว่ะ ทำอะไรกันนี่เซียนบัส
ไม่ว่า
ไปไหนกันดีวะ ฝนตกไฟดับน้ำไม่ไหล
เบ็ดก็ไม่มี
เบ็ดก็ไม่มี น้ำก็เยอะด้วย ทำไมดีวะ
ตามใจนะครับ
ตามใจ
โอ้ยนอนร่วงนอนร่วง
อะไร เอ้ยอย่าไปทำอะไรอ่ะ
นอนร่วงมัน
ทำอะไรอ่ะ
อันนอนร่วง
ทำอะไรวะน่ะ เฮ้ยโอ้ยอย่ามาโอ้
นอนร่วง
ทำอะไรเซนเบม
ขอละครับ
ขอยมะขาม มะขามขอยตอนฝนตกเนี่ยนะ
ใช่
ไป อย่างอย่างนี้เลยนะปอละ เอาอย่างไร โอ้น้องกินหมักข้ามได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เบอร์ป่วย
เออ
นี่ตะลิมปิงนี่
บอมบะบอม
ฮะ
บอมบะบอมบอม
เยอะเลย
ได้
ไม่มีอะไรทำแล้วทุกคนฝนตกไฟดับ รอเขียวเขียวปาล์มเขียวมะขามเลยอะ
ได้มาแล้ว
เออเอา มาเราช่วยคนนะ
เร็วสิ
เร็วมาบ้านเอ็กซ์เลยเด้อ เฮ้ยมึงรถอีกเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ได้แต่ดวงมันเลยรอบนี้
ได้แต่ใบมันมา
ไม่เกี่ยวน้อยเนี่ย เกณฑ์เลยใช่
ตอบจ้ะ
ใหญ่ก็เราไปนะ
ไปเร็วเร็วเร็ว
ไปไหนเซียนวันนี้
แต่เงาวะครับ
วันนี้ไปตัดหญ้างัวครับ วันนี้วันว่างๆของพวกเรา
ป่ามา เฮ้ยเอาเอามาคอตัวนั้นก็ได้บัด เยะวายมึง ไม่ร่วมตัวเลย
<laughs>
อ๋อ
ทำอะไรกันนะเซียน
แบ่งไฟ
กินมะขาม
รอมาค้างมันแล้วเซียน
กินไหมพี่
เอาดิ
เจ๊หนันบีไม่ไปโรงเรียนอ่ะ
เปรี้ยว
นี่
อือหือเป็นไงเซียน
เปรี้ยว
อือหือ
นี่ไง
ตัดหญ้าเสร็จมากินส้มพี่
อือหือ
เจ้าป่าป่าบอกเบื่อ
เฮ้ย
เราไปแล้ว
เล็มปิงทุกคน
ไม่ใช่จากนั้นไม่รู้มันกี่ตัวน่ะ
อื้อหือ นี่นี่นี่ อื้อหือ
เปรี้ยวปาก เปรี้ยวปาก
อื้อหือ
อยากกินเต้าหู้ ป้องมาเดือนนี้
บุยบุยนี่บุยใต้บุยเลย
สาม สวัสดีครับ นี่คือ challenge ห้ามขำนะครับผม ใครขำโดนบุ๋ยนะครับ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
ไป
โอ้ย ไอ้เหี้ยหลาน หมดเลย ออกไปหลาน
เลยมึง
ลงไป
อะไรวะมึง
อันตามึงขึ้นจอขึ้นคลิปอย่างเดียวแล้วนะ
ค่ะ วันนี้มาพบกับชารินห้ามขำนะคะ
เพิ่มจิ้มนะ
ไม่อยากเอาจักจีอ่ะ รักเต๋อ โอ้โหเรื่องจากคนนะครับ แปลก แปลก
มา นี่ตั้งตรงนี้ มาหยิบตรงกล้องนี้ เร็ว โอเค
ก็เขาว่าแบบนี้
เอานะ
เห็นไหม
ไหวมึง
ไหว
บอกหยุดเลยบอกหยุด
ว่าไงตุ๊ก
ฟังใกล้ๆเร็ว
มึงมานี่ ยืนตรงนี้
รำเลยรำ
มึงว่าไม่โดน ไปบูชายันมึง เอายืน
ปะปะบูใจยันเหรอ
กับปาก เออเรายืนตรงนี้เรายืนตรงนี้
เย็บเย็บเย็บ
เรายืนตรงนี้เรายืนตรงนี้
นี่เรา
ไม่ใช่เราต้องมายืนตรงนี้
ฮะ
ยืนตรงนี้
มามาตีเนี่ยให้ดู
เบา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 
เอา หันแล้วหันหลัง
เอาหันไป หันหลังไป
เชื่อดิเชื่อ
ไม่ต้องตกเรือเลย
เอาหันหลังไป อุ้ย
เก็บมา
เจ็บไหมไหม
มีเลยเรามีเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่กาว่านี่ตี
ไปยืนตรงนี้เลยไกลๆค่อยเขาจะฟังไม่ถูก
นี่ถ้ามึงหวัง
เฮ้ยมาเดียว
เจ็บบ้าเจ็บ
หรือว่าเรื่องเรื่องที่ว่าเบา
พอวิธี
ไม่ไม่อ่ะ
ไม่ต้องไม่
มึงก็บอกเบาเบาเอง
ไม่แต่ลูกพี่บอลกว้างกว้างเลยเลยเลย
นู่นหน่อยนู่นมาแล้ว
เอามันเบาแต่มันไปไปเลย
มันมันไปได้นะมันเจ็บกันเรา ไม่ใช่มันเจ็บแล้วมันนี่มันเจ็บ
เอาเร็วพูดคนนี้
เร็วๆสร้างก้อนแล้วก็กับปรับเรา
ไม่
เข้ามาเลย เราเราเรา
ขยับไปอีกค่ะ
ไม่ได้หรอ อันนี้
หยุด หยุดหยุดหยุด
หยุดเลยโย
โยนเลย
หยุดเลย
ไอ้พวกเนี้ยบ่นจัดแล้วเออ
ไอ้โอ้ใครว่าจ้อยตายเลยยังหยุดเลย
พ่อเขาบอกว่าหยุดก็คือหยุดก็ใช่ไหม
นี่จริงๆมันอยู่นี่
ไอ้นี่มา
เจ็บไหมอย่าเจ็บเจ็บเจ็บไหม เล่มาดิ
มาไว้เนี่ย
สายโจ้กัน
ไม่บอกว่า
นี่ตังวีมา เอาคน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 มา
ยิบยิบยิบวางเร็ว วางมาบีม
ไอ้นี่เลยด้วยเฮ้ย โดยปาร์ตี้เพื่อนปาร์ตี้
อ๋อเนี่ย
บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งปั่น
ออก บอยตายอ่ะ
มามาพอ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 เศร้าเศร้าเศร้า ไปไหนเนี่ยโบเซียน ไปไหนนี่ หากบเหรอ หากบตอนกลางคืนนะนะ เอาไปไปนั่น เออ
บังหมด
เอาเอา นี่ทุกคน ได้แล้วหนึ่งตัวกบอ๋อยิงโคตรแม่นเลยไปต่อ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  โอ้เตียนไม่รอเลยเดิน เดย์ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีสามกว่าๆนะครับ เราก็ได้มาตัดยางกันแล้วนะครับทุกคน ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับหนึ่งวันที่เราไม่รู้จะทำอะไร เกี่ยวกับการที่ว่าไฟดับน้ำไม่ไหล ฝนตก <laughs> แล้วเจอกันคลิปหน้านะทุกคน ผมขออนุญาตทำงานก่อน ตัดยางก่อนนะทุกคน ตัดยาง ตัดยาง บ๊ายบาย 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 <laughs> เจอกันทุกคน